สวัสดีครับ หลายๆคนนะครับน่าจะเคยเจอปัญหากันที่ว่าจะเปลี่ยนเมนูนะครับที่คีย์บอร์ดเพื่อต้องการพิมพ์ภาษาไทย แต่พิมพ์ภาษาไทยไม่ได้อ่ะยกตัวอย่างแบบนี้นะครับอ่ะสมมติคีย์ภาษาอังกฤษอยู่ พอจะกดตัวที่เป็นสัญลักษณ์คล้ายๆตัวหนอนเนี่ยเพื่อเปลี่ยนเป็นภาษาไทย กดเข้าไปอ่ามันกลายเป็นแบบนี้แทน แล้วพอเราพิมพ์ มันก็ยังเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมแบบนี้ อ่ากดกี่ครั้งก็สลับภาษาไม่ได้สักทีอ่ะวิธีการแก้ไขนะครับทำได้ง่ายๆเลย ก็คือให้เรามาที่มุมซ้ายด้านล่างนะครับ ตรงปุ่ม Windows คลิกขวาครับ และเลือกคำว่า Setting ครับเมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ ให้หาที่ชื่อว่า Time and Language คลิกเข้าไป ด้านซ้ายมือให้เราคลิกคำว่า Language ครับจากนั้นตรงด้านล่างตรงส่วนนี้ครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้มีเฉพาะภาษาอังกฤษอยู่ ให้เรากดคำว่า add a language เข้าไป บวกไปเลยตรงนี้ แล้วเราก็เพิ่มไทยเข้าไปครับพิมพ์คำว่า T H A I ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกตรงคำว่าไทย กดคำว่า next ครับอ่าแล้วก็ install ไปเลยครับ ปึ้งอ่ะคราวนี้พอเราเพิ่มตรงส่วนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ให้มาด้านขวาครับ ตรงนี้ครับที่ลงท้ายคำว่า keyboard setting ตรงนี้นะครับ ให้เราจำไว้ตัวล่างสุด keyboard setting เราคลิกเข้าไปครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ตึ๊ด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 ลงมาเลย อันล่างสุดครับ Advanced Keyboard Setting อ่ะและตรงนี้ครับจะมีคำว่า Input Language Hotkey เราคลิกเข้าไปครับอ่ะจะเจอกับหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับอ่ะให้เรามาคลิกที่ตรงนี้นะครับ Advanced Key Setting เลือกอันแรกครับ Between Input ตรงนี้ให้คลิกตรงนี้ครับ Change Key แล้วจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา คือตอนนี้ครับมันถูกเลือกอยู่ที่ Alternate บวก Shift ให้เราเปลี่ยนเฉพาะช่องซ้ายนะครับ ให้เปลี่ยนมาเป็นตัวล่างอ่าไอสัญลักษณ์ตัวหนอนที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย เลือกตัวล่างแล้วกดโอเคไปเลยครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนค่าอะไรทั้งสิ้นครับอ่ากด Apply โอเค แล้วก็ปิดหน้าจอนี้ไปเลยอ่ะลองกลับมาพิมพ์ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับอ่ะพิมพ์ภาษาอังกฤษ กดตัวหนอนเปลี่ยนภาษา แล้วลองพิมพ์ภาษาไทยอ่าได้เรียบร้อยแล้วครับ สลับอีกทีก็เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการตั้งค่าการเปลี่ยนภาษาคีย์บอร์ดนะครับของ Windows สิบ ลองไปทำตามกันดูครับ ง่ายมากเลยครับ ขอบคุณครับ